กลุ่มทะลุวัง กลุ่มโมกหลวงริมน้ำ กลุ่มคนรุ่นใหม่นนทบุรี และกลุ่ม ยี่สิบเอ็ด มิถุนาประชาธิปไตย นัดทำกิจกรรมคาร์ม็อบวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตั้งขบวนที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วเคลื่อนขบวนไปชุมนุมใหญ่หน้าศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก เวลา สิบสี่นาฬิกา ยื่นข้อเรียกร้องถึงศาลอาญา ที่เสนอโดยนางสาวทานตะวันตัวตะลุนนท์หรือตะวัน และนางสาวอรวรรณภู่พงศ์หรือแบม สองเยาวชนที่ประกาศถอนประกันตนเอง และอดอาหารอดน้ำกระทั่งมีผลกระทบต่อร่างกายถูกนำไปรักษาตัวส่งโรงพยาบาลราชทัณฑ์ จำนวน สาม ข้อประกอบด้วย หนึ่ง ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ศาลเป็นอิสระปราศจากการแทรกแซง ปกป้องสิทธิมนุษยชน สอง ปล่อยนักโทษการเมืองทุกคนยุติคดีที่ประชาชนแสดงความชุมนุมและแสดงออกทางการเมืองและสิทธิประกันตัว สาม ประกันสิทธิเสรีภาพประชาชน พรรคการเมืองประกาศนโยบายยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ทางด้านนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเลขาธิการแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าผมยังเชื่อเช่นเดิมว่าการเอาเยาวชนคนหนุ่มสาวที่เคลื่อนไหวอยู่ในขณะนี้ไปขังไม่ใช่การแก้ปัญหา แม้ห่วงใยแนวทางการต่อสู้ของพวกเขาอยู่แต่ก็เคารพการตัดสินใจ และหวังใจว่าสถานการณ์ของตะวันกับแบมซึ่งกำลังอดอาหารอดน้ำอยู่ในเรือนจำจะคลี่คลายโดยเร็ว ทุกคนรู้ว่าสามข้อเรียกร้องของทั้งคู่คงยากจะสำเร็จลงในระยะเวลาอันสั้นไม่ทันกับสภาพร่างกายเด็กสาวสองคนที่เคี่ยวกรำตัวเองมาห้าวันแล้ว ผมจึงขอเสนอข้อเรียกร้องที่ทำได้ทันทีระงับสถานการณ์ที่อาจบานปลายได้ทันเวลา คือปล่อยทั้งสองคนและเพื่อนๆที่ติดคุกอยู่ออกมาเสียก่อน เมื่อบ้านเมืองเผชิญกระแสความเปลี่ยนแปลงและพลังของยุคสมัยเช่นนี้ กระบวนการยุติธรรมคงต้องทำหน้าที่อย่างเป็นพิเศษ ใช้เมตตานำหาแนวทางข้อกำหนดที่เป็นไปได้ ผ่อนคลายความตึงเครียดทั้งในและนอกเรือนจำ เด็กๆต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ข้อนี้ผมไม่ปฏิเสธ แต่เด็กพวกนี้ไม่ใช่อาชญากร ผมเชื่อเช่นนั้น ปล่อยเด็กออกจากคุกเถอะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ